แปด ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควา พาราณสียังวิหาราติ อิสิปตเนมห มิหทาเยตัตระโกภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอา มันเตสิทเวเมภิกขเวอันตาปภาชิเตนะ นะเสวิตพาโยจายังกาเมสุกามะสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโมโปถุชชานิโกอนาริโยอนัตถ สันหิโตโยจายังอัฏฐ กิรมะ ทานุโยโคทุกโข อนะ ริโยอนัตถสันหิโตเอเตเตภิกขเว อุโภอันเตอนุปคัมมะ มัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายานิพพา นายะสังวัตติ กัตตมา จัสสะภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะ ปัญญายาสัมโพธายานิพพานายาสังวัตติ อายเมวะอริโย อัตถังคิโกมัคโคไสยติทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิ อะยังโคสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะ นิพพานายะสังวัตติ ทังโคปนาภิกขเวทุกขังอริยสัจจังชาติปิทุกขาชราปิทุกขามาระนัมปิทุกขังโสกปริเทวทุกข โทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อัปปิเยหิสัมปโยโคทุกโขปิเยหิวิปโยโคทุกโขยัมปิชัง นาราภาติตัมปิทุกขังสังกิตเตนะ ปัญจุปาทานขันธาทุกขาอิทังโคปนาภิกขเว ทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตถาตถา พินันทินีไสยติทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโคปนาภิกขเวทุกขนิโรโธอริยสัจ จังโยตัสสะเยวะตัณหายะอเสส วิหาคานิโรโทจาโคปฏิ นิสักโคมุติอนารโยอิทังโคปนาภิกขเวทุกขานิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจัง อายะเมวะอริโยอัตถังสิโกมัคโคสยติทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโว สัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปา ทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจ จังปริญญายันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิอิทังทุกขสมุทัย โยอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิ ตังโคปนิทังทุกขสมุทัยโยอริยสัจจัง ปหาตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขสมุทัยโยอริยสัจ จังปหินันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทัง ทุกขนิโรโทอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทัง ทุกขนิโรโทอริยสัจ จัง สัจจิกาตพันติเม ภิกขเวปุเพอนันุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณัง อุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอา โลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขนิโรโท อริยสัจจัง สัจฉิกตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิ วิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิอิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา อริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุ จักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทัง ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจ ตังภาเวตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชา อุตปาทิอาโลโกอุตปาทิทังโขปนิทัง ทุกข นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาติ ภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันนุสเตสุธัมเมสุจักขุงอุตปาทิญาณังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัตถังทวา ทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนัง นะสุวิสุทธังอ โหสิเนวตาวาหัง ภิกขเวสเทวเกโรเกสมาระเกสพัมมเก สัสสมานะพรหมานิยาปชายาสเทวมนุสายะ นุตตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิง ยะโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เอวันติปริวัต ตัง ทวาทสาการังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธัง อโหสิอัฏฐาหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาระเกสพรัมมเกสัสสมณพรหม นิยาปชายาสเทวมนุสสายาอนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจัญญาสิงญาณัญจะปนะเมธัสสนังอุทปาทิอะ กุปปาเมวิมุตติอายส อายมันติมาชา ติ นัตถิธา นิ ปุนัพพโวติอิทะมะโวจะภควาอัตถมานาปัญจวัคคียาภิกขุภควโตภาสิตังอภินันตุง อิมัสมินจะปนะเวยากรณัสมิง ปัญญมาเนอายสมาโตโกนทัญญสวิระชัง วีตะมัง วีตมะรังธรรมจักขุงอุตปาทิยังกินจิ สมุทัยธัมมังสัพพันตัง นิโรธธัมมันติปวัตติเตจะภควตาธัมมจักเก ภุมมาเทวาสัทธมนุสสาวิ สุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรัง ธัมมจักกังปวัตติตังอัปปติวัตติยังสมะเนนวาพรหมเนนวา เทเวนวามาเรนวาพรหมุนาวา กีนจิวา โลกัสมินติ ภุมมานังเทวานังสันตังสุตวาภุมมา จาตุมมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาวิสุงจตุมมหาราชิกานังเทวานังสันตังสุตวา ตาวติงสาเทวาสัทธมนุสสาวิสุงตาวติง สานังเทวานังสันตังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาวิสุงยามานังเทวานังสันตังสุตวา ตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาวิสุงตุสิตานังเทวานังสันตังสุตวา นิมมานร ตีเทวาสัทธมนุสสาวิสุงนิมมานร ตินังเทวานังสันตังสุตวา ปรนิมมิตวสวัตตีเทวาสัทธมนุสสาวิสุงปรนิมมิตวสวัตตีนังเทวานังสุตังสุตวาพระมกายิกาเท วาสัทธมนุสสาวิสุงเอตัมภควตาภาราณสิยัง อิสิปตเนมิคทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวัตติตัง อัปปติวัตติยังสมณีนราวาพรหมณีนวาเทเวนวามาเรนวา พรหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ อิติหะเตนะภะเน นะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรหมโลกาสัตโตอัปภคัตคาจิ อาอายัญจะสะ ทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวทิอปมา โนจะโอราโรโอภาโสโลเกปาตุระโหสิ ติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวังอัตโขภควา อุทานังอุทานีสิอัญญาสิภะ วะตะโพโกนทัญโยอัญญาสิวะตะโพโกน ทัญโยติอิติหิหังอายสมะโต โกนทัญญัสสะอัญญาโกนทัญโยตเว วะนามังอโหสิเต